คุณยูกิป๊าดนึกว่าอยู่ในรถ ยูกิให้โชคหน่อย
โอ้ย
โอ้
เลขสวยมากเลย
มาแล้ว
เอามาแล้วป้าย
ป้ายขาว
เขาเอิ้นป้ายขาว มือไก่ขาว ป้ายฟ้าบอก
ป้ายฟ้า
ป้ายฟ้า
ครับ
ยูกิให้โชคหน่อยเร็ว เลขอะไรครับ ดูชัด
สวยมาก
7240 ค่ะ มันกลับด้านนะคะ กล้องหน้า
ครับ ครับ กลับมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเอากล้อง
ถ่ายรูปส่งไป
ครับผม มาประมาณนี้นะครับ ผู้ใดแคปทันก็แคปทันได้เนี่ย 260 ท่านเนี่ย อันนี้ผมบอกง่ายๆ เนี่ย เป๊ะเลยเนี่ย งวดเนี่ย ป้ายเขาบอก ยังเกาะโต๊ะด้วยยังเกาะ เต็งด้วยรถ
เต็งด้วยบ้าน ไอ้ย เต็งด้วยรถ โต๊ะด้วยบ้าน
ถุย
เอาจริงๆ นะ
โอเค ตามนี้นะครับ เอาถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับผม ถ่ายหน่อย เต็งด้วยรถครับ โต๊ะด้วยบ้านครับ โอเค ไป เปิดฟัง อันนั้นธนากรล่ะ จังสิบอก ที่มาหาว่าแม่นอันโดเรมอนนี่เลยเนี่ย ว่าแม่นโนบิตะได้ไหม <laughs> ยูกิพอใจ มันเหมือนกับดูหนังโดเรมอนนะแม่ มันมีอือคืออีคือไปฮ่า มันเขาเรียกอะไร นั่นถึงไหนแล้ว ตัดผมสั้น บ่สั้นเด้ล่ะ ไปตัดผมอีหลีบ่ล่ะ บ่ได้ตัดเลยล่ะ โอ้ย แบบนี้แหละ ตอนนี้เขาเป็นสาวกรุงเทพแล้วนะครับ บ้านนี้จะสร้างที่อุดรหรือจะสร้างที่กรุงเทพ หลังละ 40 ล้านเหรอ หรือ 30 ล้าน มันคือหลังใหญ่แท้ ความฝันเพิ่นก็ฝันแบบอย่างใหญ่พุ่นเด้อเนี่ย เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วอยู่เป็น 100 ปีเลย
ฝันได้นะ
ฝันได้ก็ทำได้ไง
ฝันได้ ฝันได้
คนเก่งขนาดนี้ต้องทำได้
ประมาณ 5 ล้านจ้ะ
ฮะ
ประมาณ 5 ล้าน
ประมาณ 5 ล้านให้ทำที่คอน โอ้ย 5 ล้าน มันธรรมดา มันทำที่อุดรไป แล้วมาทำที่กรุงเทพสัก 30 ล้าน
เขาเรียกว่าฝันให้ใหญ่
ฝันให้ใหญ่แล้วไปให้ถึง
ฝันให้ใหญ่แล้วก็คิดใหญ่เนี่ยคือคิดเล็กคิดใหญ่มันเสียเวลาคิดเท่ากันไง คิดใหญ่ไว้ดีกว่า
คิดใหญ่ไว้ดีกว่า
คิดใหญ่ไว้ก่อน
แต่ก่อนผมฝันว่าผมอยากมีรถ NV คันหนึ่งไปขายของตลาดนัด อยากจะมีรถแฟมิเลียคันหนึ่ง พอได้ไปขายของตลาดนัด ตอนนี้ไม่ได้ขี่เอาผาดอะไร มีรถแห่สามสี่คัน คือบางทีเราก็คิดได้นะ แต่เราก็ขยันอีกอะไรแค่นี้ เรามีความสามารถมีโอกาสแล้วก็คิดให้เยอะให้ใหญ่ไปเลยนะครับ
โอ้ รถแห่ยิ่งใหญ่มาก
อ่ะ เขาได้อยู่เนี่ยนะ เขาทำการบ้านดี เขาจับคีย์ นันทนากรถึงไหนแล้ว นั่นแหละถึงไหนติง ถึงไหน โอ้ย เขาเราบอกทางถ่ายถึงโดนแล้ว ก็อัดเราได้ป่ะเนี่ย คอยซ้อมเลยเนี่ย เฮ้เฮ้
ซ้อมก่อนก็ได้จ้ะ
เสียงซ้อมก่อนก็ได้ เปิดเลย
เป๊ะไปเลย
อัดไปก่อน เสียงเอาได้อยู่แล้วก็มี โอโตอีคืออีคือ เย มา โอเทคุณแม่เด้อ400 คน เดี๋ยวก็เทคุณแม่กับป้อยคนอีกด้วยนะครับจักหน่อยสิเทคุณแม่ ครับ ท่อนกินครับท่อนกิน
เองไม่ใช่ฮิโนกิ แต่ชื่อยูกิ ลูกครึ่งญี่ปุ่นไทย ยังโสดบ่มีผู้ใด ไร้คู่ชูใจเพราะแฟนยังไม่มี
เอ๊ะ
มาเจอคนน่ารักอย่างเจ้า จนหลุดปากเว้าว่าคาวาอี้อิหลี อยากมีรูปคู่ไว้อัพลงไอจี อวดลงสตอรี่ว่ามีคนรู้ใจ หากยังโสดโปรดยิ้มให้บ้าง จะไปนั่งข้างๆ ขอเบอร์แลกไลน์ คนอีหยังสั่งเป็นตาฮักบักหลาย หัวใจละลายเว้าบ่อายว่าฟิน ถ้าเธอมีขายตามช้อปปี้ลาซาด้า ก็จะเหมามายินดีจ่ายทุกบิล หมดเท่าไหร่น้องก็จะไม่คิด ปักหมุดเช็คอิน อยากจิ้นกับอ้ายเบิง อยากลองขี่คูโบต้า อยากลองขี่คูโบต้า ลงท่งลงท่าให้อ้ายพาเที่ยว โตเกียวนั้นแผ่นดินพ่อ ดินพ่อไว้เมืองพ่อเมืองพ่อ แต่ก็บ่เคยได้ไป มักความเป็นไทย มักอ้ายเกินต้าน จะตาหวานๆ น้องต้านบ่ไหว ถืกคิงหัวใจอีหลีเด้อ อ้ายคาวาอี้อิหลีเด้อ
มอง เออ นี่ของจริงแหละครับ คุณแม่ใจสิขาดอีกแล้ว อ้าย ตายแล้ว มันคือม่วนแท้ คุณแม่ คุณแม่ใจสวอย ใจละลาย
สวอย โอ้ ท่านนี่ครับ วันนี้ให้กำลังใจลูกยูกินะครับ ปัง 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 ปัง
เอาสักเปียงล่ะ ขนาดฮอดแต่ผู้เป็นโปรดิวเซอร์ กูใส่เองเลยนะโปรดิวเซอร์
ฉันเองไม่ใช่ฮิโนกิ แต่ชื่อยูกิ ลูกครึ่งญี่ปุ่นไทย ยังโสดบ่มีผู้ใด ไร้คู่ชูใจ เพราะแฟนยังไม่มี มาเจอคนน่ารักอย่างเจ้า จนหลุดป เว้าว่าคาวาอี้อีหลี อยากมีรูปคู่ไว้อัพลงไอจีอวดลงสตอรี่ว่ามีคนรู้ใจ หากยังโสดโปรดยิ้มให้
อีหลาหมองข้าวอีนี่หนูบ่ต้องเกินนะลูก
ว่าคาวาอี้อีหลี
จ้ามาเจอคนน่ารักอย่างเจ้า จนหลุดปากเว้าว่าคาวาอี้อีหลีนะใส่ซุกใส่ลูกอ้อนเข้าไปบ่ต้องเอื้อนนะลูกเอาไหมเอาลูก ฉันเองไม่ใช่ฮิโนกินะ
เลยนะ
จ้ามา ครับลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยชัดๆนะหนูไทยนะ
ค่ะ
จ้ามา
ฉันเองไม่ใช่ฮิโนกิแต่ชื่อยูกิลูกครึ่งญี่ปุ่นไทย ยังโสดบ่มีผู้ใด ไร้คู่ชูใจก็แฟนยังไม่มี มาเจอคนน่ารักอย่างเจ้า จนหลุดปากเว้าว่าคาวาอี้อีหลี อยากมีรูปคู่ไว้อัพลงไอจีอวดลงสตอรี่ว่ามีคนรู้ใจ หากยังโสดโปรดยิ้มให้บ้างจะไปนั่งข้างๆขอเบอร์แลกไลน์คนอีหยังสักเป็นตาหักบักหลายหัวใจละลายเว้าบ่อายว่า ถ้าเธอมีขายตามช้อปปี้ลาซาด้า
ฟังสิลูก ถ้าเธอมีขายตามช้อปปี้ลาซาด้าเด้อ
ถ้าเธอมีขาย
เก็บเป็นคำเดียวกันเด้อถ้าเธอมีขายเนี่ยมันเป็นคำกลุ่มเดียวกันถ้าเธอมีขายตามช้อปปี้ลาซาด้าเด้อ
จ้ะ หากยังโสดโปรดยิ้มให้บ้างจะไปนั่งข้างๆขอเบอร์แลกไลน์คนอีหยังต้องเป็นตาหักบักหลายหัวใจละลายเว้าบ่อายว่า ถ้าเธอมีขายตามช้อปปี้ลาซาด้าก็จะเหมามายินดีจ่ายทุกบิลหมดเท่าไหร่น้องก็จะไม่คิดปักหมุดเช็คอินอยากฟินกับไอ